บุญนำก็พยายามที่จะมาจับม้าให้ได้
สาธุถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ข้าพเจ้าบุญมั่น อยากจะจับม้าองค์การตัวนี้ ถ้าหากว่าเป็นม้าคู่บุญบารมีของข้าขอให้ข้าจับได้ด้วยเถิด
บุญมั่นอธิษฐานต่อเทวดาอารักษ์
ไอ้มา มึง ต้องโดนเพื่อนกู
จับมาจับมา
ถ้าเพื่อนกูจับได้แล้วก็ รับรองว่ามึง จะต้องเชื่องเหมือนอย่างกูเลี้ยงไว้ มันมีของดี ไอ้นี่ไม่ธรรมดา
อย่าลืมนะครับวันที่8ตุลาพบที่วัดนครหลวงพัทยา วันที่10พบที่วัด เขาสมครครับลพบุรี วันที่15พบที่วัดบางเคียนครับอยุธยาวันที่18พบที่วัดชัยโยอ่างทอง วันที่22พบที่วัดคลองโมงครับบางปะมาสุพรรณวันที่28พบที่วัดบางคนโกลาวาสนะครับที่คลองด่านบางบ่อสมุทรปราการวันที่29พบกันที่วัดป่าเลไลนะครับนี่คืองานเดือนตุลาคม
เฮ้ยระวังระวัง ขับดีๆ
มาพยศเลย
คุณแม่พยายามจะจับม้าให้ได้ด้วยความตั้งใจ ขณะนี้ท่านชมการแสดงของลิเกซุปเปอร์ฮีโร่ สองเทพบุตรสุดที่รักนะครับ ในท้องเรื่องเจ็ดมงกุฎ ในบทบาทการแสดงของพระเอกแน็กกี้คอมเมเดี้ยน
เฮ้ยจับดี
บอยธนูเพชร น้องนายคอมเมเดี้ยนและเสมอ
ไปสู้ๆเพื่อน
จับไม่ได้สักที
ลบรับ สัพพยุทธ กลายท่า คนก็เหนื่อย เมื่อยลา มา ก่อน ต่างโลกลานมิอาจทานเข้าลาลอน บุญมันจึงคอน ดึงยา มาบอก ริกรรม
มีของ
ค่อยค่อยเยืองเข้าหา เอายาปอน ให้มาอ่อน พอได้ลิ้ม ให้อิ่มน้ำ มารู้จักชักเชื่อง ให้รูปคำเอ่ยรักบุญมันเหลือลำจึงสั่ง กิน มาอยู่กับฉันนะพี่ม้า
คุณมั่นใช้คาถาปลุกเสกหญ้า ให้ม้ากินเพื่อให้ม้านั้น
ไม่ต้องห่วง
จับง่ายขึ้นโดยคาถา ที่ร่ำเรียนมา
เฮ้ยจับได้แล้ว โอ้
เป็นไง
สุดยอด
มันมีของ
แต่แล้วคุณมั่นก็จับม้าด้วยตามใจคิด
เพื่อน
พอฤทธิ์ของหญ้าที่ลงอาคมทำให้คุณมั่นนั้นสามารถขี่ม้าได้
กูจับได้แล้วเฮ้ยกูไปด้วยไปด้วย
แล้วก็เรียกเพื่อนๆให้ซ้อนหลังม้าไปด้วยกัน เจ้า